อยู่คอนโดถ้าลิฟต์เสียทำไงคะพี่ก๊อต อุ้ยเรื่องลิฟต์เสียเนี่ย บอกเลยว่าเพิ่งผ่านประสบการณ์มาเองน่ากลัวมาก <laughs> ไม่เคยมาก่อนในชีวิตในการติดลิฟต์แต่คือจริงๆมันไม่มีอะไรนะแต่ว่าไม่เคยติดไง <laughs> แล้วก็ตกใจมากกลัวมาก เครียดมาก คือผมมา ติดลิฟต์ ไม่รู้เล่าไปยังเหมือนจะเล่าไปแล้ว แต่ยังไม่เล่า ก็คือไม่มีอะไรครับก็คือจะลงไปเอาของแล้วก็ แบบ เข้าลิฟต์ แล้วก็อยู่ดีอ่ะคือปกติมันก็ปกติอะนะลิฟต์มันก็ ปกติใช้งานได้ปกติแล้วอยู่ดีวันนั้นอยู่ดีมันก็แบบ นึกภาพนะครับลิฟต์ปิดปึ้งแล้วอยู่ดีมันก็ขึ้นแบบเงี้ยฟืบกึ่งมันก็ค้างอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเสร็จมันก็อยู่ชั้นเดิมก็คือชั้นที่ผมอยู่แล้วผมก็แบบเชี่ยชิบหายแล้วทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เครียดมากเพราะประเด็นคือ ไม่รู้จะทำยังไง นึกออกไหมครับแล้วก็แบบ ตกใจอ่ะทุกคนไม่รู้ทำไงอ่ะก็เลยแบบตะโกนเรียกให้คนแบบอยู่แถวนั้นอ่ะมาช่วยแล้วก็แบบตั้งสติเอาไงดีวะเอาไงดีวะแล้วก็เหงื่อท่วมเลยเพราะมันร้อนมากแล้วก็นั่งพิงผนังแล้วก็แบบเฮ้ยมันในหนังเลยวะเอาไงดีวะเอาไงหนัง แล้วก็แบบ ติดคนเดียวครับคนเดียวเลย แล้วก็ดึกแล้วด้วยแล้วก็เลยตะโกนเรียก กดปุ่มก็แล้วครับไม่มีใครแล้วมันก็เหมือนแบบ มีคนในชั้นนะครับผมก็ไม่ได้รู้จักเขานะแต่เขาก็น่าจะได้ยินเสียงเรียกของผมอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนแบบ เหมือนแบบกล้ากลัวๆไม่กล้าช่วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยลงไปตามยามมาแล้วยามก็ขึ้นมาเปิดแล้วก็เปิดออกมาผมก็แบบติดอยู่นั้นประมาณ10 นาทีได้มั้ง น่ากลัวมากทุกคน แล้วแบบ คือ bad memory มากอะแล้วคือผมแบบใจเต้นรัวๆเลยอะคือไม่ได้เอามือถือไปด้วยใช่คือไปแบบคือปกติมันไม่เป็นไรไง ที่คอนโดใช่ครับ ไม่ได้พกไปครับ ปกติผมจะติดมือถือไปตลอดนะ แต่วันนั้นผมไม่ได้พกไปมันมีอากาศหายใจครับคือผมก็แบบตกใจทำอะไรไม่ถูกผมก็เลยแหวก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 ก็แหวกออกมาไม่ได้ซึ่งจริงๆอ่ะพอสุดท้ายยามขึ้นมาช่วยเขาก็แหวกออกมาแล้วผมก็ยืนใส่บ็อกเซอร์เสื้อกล้ามอายชิบหายเลยเหงื่อท่วมๆหน้าเวอร์ๆอะไรเงี้ย แล้วก็คือคนที่เขามาช่วยเป็นคนในชั้นเขาบอกว่าเหมือนยามเขาบอกว่าเอ้ยมันมีคนติดบ่อยมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยคนที่อยู่ในที่ตึกเนี้ยอะไรเงี้ยเขาก็ติดกันบ่อยแล้วก็แบบผมก็แบบ มันเป็นเรื่องปกติจริงเหรอ มันไม่ปกตินะ มันปกติเหรอ เพราะมันอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันตึ้ง มันสามารถแบบกดแหวกแล้วก็เดินออกไปได้เลย เพราะลิฟต์มันจะดับเลยครับแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ไงแล้วเพิ่งดูคลิปหนึ่งใน TikTok เพิ่งไปอ่านข่าวตอนนั้นมานานมาแล้วแหละผ่านมา 2-3 เดือนแล้ว ไม่ดับครับไฟไม่ดับด้วยลิฟต์มันน่าจะเก่า คือไปอ่านข่าวเจอแบบเด็กติดลิฟต์แล้วโดนลิฟต์ทับ <laughs> น่ากลัวมากเพิ่งอ่านมาเลยแล้วก็เป็นแบบเหมือนตลกร้ายอะครับ ก็ติดลิฟต์เลย <laughs> แล้วก็นี่เป็นพวกชอบดูหนังพวกหนังแบบแนวนี้เยอะอะหนังพวกติดลิฟต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วผมก็แบบ คิดไปต่างๆนานาพยายามตั้งสติเนาะพยายามนึกแบบ พยายามแบบนึกสติแล้วก็พยายามเรียกพยายามร้องขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย โชคดีว่ามันยังมีคนที่เขาได้ยินเสียงเราพอดีอะไรเงี้ยสมมติถ้ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีคนอยู่ในชั้นนั้นเลยอะแล้วจะออกไงไม่รู้คิดไม่ออกมือถือก็ไม่มีอะไรเงี้ยเครียดมากกลัวมาก อายเขาก็อายเขาก็อาย เขาก็จำเราได้แหละว่าเป็น <laughs> นักแสดงอะไรเงี้ยเป็นดาราแต่ก็ติดลิฟต์อะ <laughs> แล้วหลังจาก moment นั้นนะครับวันนั้นที่ผมออกมาแล้วผมก็แบบ กลัวมากเลยอะผมก็เครียดเอาไงดีว่าอยากซื้อบ้านเลยเว้ยเครียดซื้อบ้านไม่ได้ไม่มีตังค์ โอ้หาทางออกไม่ได้เลยก็พยายามครับพยายามมีว่าผมกดปุ่มคอเลยปุ่มคอแล้วก็ตะโกนเรียกมัน มันก็สักพักครับกว่าคนที่จะได้ยิน ก็นานอยู่อะครับ ก็สักพักจนแบบคนที่เขาอยู่ไกลๆเขาได้ยินแล้วเขาออกมาใช่ หลังจาก moment นั้นนะผมก็เลยแบบ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อยากมีบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบหลอนมากแต่ว่า ลิฟต์มันก็ คือเหมือนพอเราพอหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็ติดก็พอเหตุการณ์นั้นปุ๊บ เข้าใช้งานลิฟต์ปกติก็พยายามจะไม่ใช้ลิฟต์ตัวนั้นแต่บางทีก็ต้องหลงไปเข้าใช้แล้วก็ เหมือนเดิมติด แต่ทีนี้รอบนี้ติดคือมัน ติดเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เปิดคือติดแล้วมันก็เหมือนเดิมทีนี้ผมรู้แล้วผมก็เลยแง้งออกก็คือ2รอบครับประมาณ2รอบแต่รอบแรกน่ากลัวสุดแต่รอบ2คือมันเหมือนแบบบึ้งแล้วก็นิ่งแต่มันก็เดินมันก็ ทำงานต่อแต่รอบแรกคือมันตึ้งแล้วมันหยุดเลย ตอนแรกนึกว่าแบบตึ้งแล้วนึกว่ามันจะร่วงไปแล้วเอาแล้วเตรียมตัวแล้วตอนนั้นน่ะ คิดอะไรไม่ออกแล้วเตรียมเป็นหนังเหมือนหนัง Mission Impossible แล้วเตรียมจับลิฟต์แล้วขาโกยแล้วตอนนั้นน่ะ เคยเห็นมาในหนังแอคชั่นน่ะที่ลิฟต์พอมันตัดลิฟต์แล้วก็พระเอกก็จับ ค้างไว้อย่างเงี้ยให้ตัวเองไม่กระแทก ไปเรื่อยอะผมอะเพอเจอร์ ใช่ครับมันอาจจะเป็นลิฟต์เก่าแหละแล้วก็คงมีปัญหาบ่อยอะไรเงี้ยนี่ในใจอยากจะแบบ พี่เปลี่ยนลิฟต์ไหมครับเดี๋ยวผมเลือกให้อันสวยๆเลย แต่ก็นึกในใจว่าโอ้เราไม่มีตังค์นี่หว่า เพราะหลังๆคือไม่ค่อยบางทีเหมือน หลังๆก็ไม่ค่อยกล้าใช้ลิฟต์อะไรเงี้ยครับก็จะ ใช้บันไดคือผมอยู่ชั้นสูงนะแต่เป็นตึก low-rise แต่ก็ไม่ได้สูงมากก็ประมาณแบบ ประมาณแบบสูงอยู่อ่ะผมก็ เดินลงบันไดเอา ใช้ทางหนีไฟเอา หนึ่ง cardio สองคือกลัว เขานิติเขาก็คงรู้แล้วแหละครับหมายถึงว่าเขาคงรับรู้แหละเพราะว่าวันนั้นก็ยามมาสองคนเลยนะ ยามสองคนลูกบ้านอีกประมาณ คนหนึ่งสองคนนั่นแหละอายชิบหายเลยน่าจะรู้แล้วแหละครับ ว่าต้องซ่อมอะไรเงี้ย <laughs> ใช่หลังๆคือถ้าไม่ได้รีบอะไรมากอะครับผมจะลงบันได เลยสมมติผมอยู่ชั้น9เงี้ย ผมก็ลงจากชั้น9เลย ดี cardio ด้วยถึงชั้น1ก็นั่นแหละเหงื่อท่วมพอดีฮะ <laughs> เพราะว่ากลัวด้วย ใช่แต่ว่าระบบลิฟต์มันก็เหมือนถ้าสมมติลิฟต์มันค้างมันก็คงดับของมันแหละครับ ใช่แต่เขาก็บอกว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติคือตึกที่ผมอยู่อ่ะคนญี่ปุ่นอยู่เยอะ มันเป็นแต่คนต่างชาติหมดเลย แล้วก็ เขาก็บอกว่ามันเจอเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยผมก็แบบ ไม่ปกติไหมอ่ะ <laughs> มันไม่ปกติไหมล่ะคุณพี่ ก็พยายามหลีกเลี่ยงจะไม่เข้าลิฟต์ตัวนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวพอผ่านเวลาไปเนี่ย พอผ่านเวลาไปก็จะลืมเรื่องนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปลิฟต์ตัวเดิมมันก็จะเกิดเหตุการณ์เดิมอีก รีบแหละใส่บ็อกเซอร์ลงลิฟต์ใช่ คือจะลงไปเอาของกินแหละเอาง่ายๆคือสั่งของกินมาแหละ แต่เป็นพวกที่ไม่ก็แต่งตัวชิวๆอะครับใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยคือชิลมากชิลแบบโคตรชิลเลย บางทีก็ถามว่าอายไหมก็อายแหละแต่ขี้เกียจไง ก็เลยช่างมันไม่ค่อยมีคนไทยหรอมั้งอะไรเงี้ยเวลาจะมีก็ช่างมันเขาคงรู้แหละไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เคยติดลิฟต์ติดบ่อยสรุปได้ซื้อบ้านจริงค่ะเพราะลิฟต์เก่าลงเรื่อยๆ <laughs> นั่นไงอ่ะมีคนที่คิดเหมือนกันมีคนที่เคยมี story เหมือนผมแสดงว่าผมไม่ได้คิดคนเดียว ขอดูรูปริชในเครื่องก๊อตหน่อยไม่ให้ดูหรอครับ <laughs> ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่3นี้นะครับเราผมกับพี่ฤทธิ์นะฮะจะไปงานวันเกิดกันที่แฟลตไวท์คาเฟ่ทองหล่อนะครับก็มาเจอกันได้ส่วนวันที่5นี้นะครับก็จะมีไลฟ์นะครับเป็นไลฟ์ใน TikTok เนี่ยแหละครับ ก็เป็นไลฟ์ปกติเหมือนที่ทำทุกครั้งแต่ว่าความพิเศษก็คือ มันจะมี voucher พิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์นะครับแล้วมีจำนวนจำกัดสำหรับการซื้อสินค้าในไลฟ์นั้นเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษของทั้งกาแฟแล้วก็ชาจาก TikTok นะครับใครที่สนใจกิจกรรมนี้ก็ไปลงทะเบียนกันได้หน้าโปรไฟล์ของผมนะฮะกดลงทะเบียนใน live event เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับผมส่วนของพี่ฤทธิ์วันที่9กันยาเหมือนกันแต่คนละเวลาของผมเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็ เข้าไปกดนี่กันได้นะครับ ฝาก 2 กิจกรรมนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันวันที่ 3 นี้นะครับแล้วก็วันที่ 5 นี้ด้วยนะครับผม มีอะไรอีกไหมอ๋อ วันนี้สำหรับใครที่ดูไลฟ์นะครับก็ถ้าจะซื้อสินค้านะฮะก่อนที่ผมจะไปก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับเก็บคูปองด้านบนก่อนนะครับตอนนี้ TikTok ช่องทางการชำระเงินง่ายมากๆแล้วก็มีหลายช่องทางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนผ่านธนาคารwallet to wallet แล้วก็มีบัตรเครดิตด้วยนะฮะตอนนี้มีโค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดส่วนลดมากมายนะครับเก็บคูปองกันแล้วก็ กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์วันนี้นะครับสนุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไลฟ์คู่ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็จะมาเรื่อยอยู่แล้วรอพวกเราว่างตรงกันนั่นเองนะครับ ช่วงนี้สนุกมากนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายครับ